รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 24 มีนาถึง 30 มีนานะในสัปดาห์นี้ถือว่ามีเหตุการณ์สำคัญเลยนะครับ2เหตุการณ์เลยนะเหตุการณ์แรกก็คือวันที่ 24 เลยนะจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าราหูอมจันทร์นะแต่ในครั้งนี้เนี่ยมันยังเป็นแค่เงามัวนะบางคนก็ถามอาจารย์กันเข้ามาว่าโอ้โหอันตรายไหมต้องหลบแสงไหมต้องอยู่บ้านปิดประตูปิดหน้าต่างกันขนาดไหนนะซึ่งจริงๆนี้วันที่ 24 เนี่ยนะมันเป็นแค่เงามัวแล้วก็จะเห็นได้ที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะฉะนั้นในประเทศไทยไม่ต้องไปกังวลนะไม่มีอะไรที่ถึงเรานะ เหตุการณ์ที่ 2 วันที่ 27 นะดาวพระพุธนะดาวพระพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของการสื่อสารเป็นตัวแทนการเจรจาค้าขายเป็นตัวแทนของความคิดจินตนาการนะคือจะมีการพักองศาคำว่าพักองศาในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คือการเดินถอยหลัง เวลาที่ดาวเดินถอยหลังเนี่ยนะครับมันจะทำให้อืดๆหน่อยนะอะไรก็ช้าต้องรอคอยนะฉะนั้นใครจะเจรจารีบเจรจาให้จบภายในวันที่27นะก่อน27นะเพราะพอวันที่27เป็นต้นไปดาวพระพุธเดินถอยหลังประมาณ2สัปดาห์เลยจะไปเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนู่นเลยนะ16 เมษาเลยนะฉะนั้นดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนใครบ้างก็คือเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนและชาวลัคนากันนะและก็เป็นเจ้าเรือนการเงินนะของชาวลัคนาพฤษภแล้วก็สิงห์นะฉะนั้นชาวลัคนาพฤษภและสิงห์เนี่ยพอดาวการเงิน เดินถอยหลังนะสองลัคนานี้เริ่มต้นก่อนเลยต้องประหยัด นะ วางแผนการใช้จ่ายเตรียมการนู่นนี่นั่นให้ดีนะส่วนมิถุนกับกันนะอันเนี้ยมันจะทำให้สิ่งที่วางแผนสิ่งที่ตั้งใจก็ต้องอืดๆนิดหนึ่งนะช้าหน่อยนะใครที่อยากให้ดวงดีเร็วๆนะอาจารย์จะมีพิธีพิเศษคือพิธีสะเดาะเคราะห์ตัดปีนะจะสวดบูชา7วัน7คืนมีปิดทองพระประจำวันเกิดมีแผ่นทองบูชาดวงชะตานำไปหล่อพระองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีด้วยนะส่งเสริมดวงเกื้อหนุนดวงนะใครสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับ
พิธีสวดเจริญพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ตัดปี ในวาระปีใหม่ ตามจันทรคติ ขึ้น1ค่ำเดือน5 สวดมหามนต์สะเดาะเคราะห์7วัน7คืน ปิดทองพระประจำวันเกิดนำประดิษฐานในพระธาตุเจดีย์สวดบูชาดวงชะตาด้วยแผ่นทองณมหาอุด เสร็จพิธีนำหล่อพระองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สวดอธิษฐานจิต สะเดาะเคราะห์ผ่านกรวยข้าวก้นบาท บรมครูหลวงปู่โลกอุดร จุดเทียนชัยวิปัสสี หนุนดวงชะตา อธิษฐานจิตสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย ที่เจดีย์พระธาตุพนม ทิ้งความทุกข์ แก้ไขสิ่งติดขัด หนุนดวงแบบขึ้นไม่มีตก โอกาสครั้งสำคัญที่มีพิธีใหญ่ครบถ้วน พร้อมรับความโชคดี สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
คราวนี้มาดูว่าแต่ละลัคนาเป็นยังไงนะครับ ลัคนากรกฎชาวลัคนากรกฎเนี่ยนะถือว่าโดดเด่นนะเพราะในสัปดาห์นี้ดาวประจำตัวเนี่ยจะมีการโคจรผ่านตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคนะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ชาวลัคนากรกฎ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากนะอย่าคิดมากอย่าน้อยใจว่าเอ๊ะไม่มีใครจะช่วยหรือคนช่วยเขายังไม่ action สักทีอะไรประมาณนี้นะลุยไปก่อนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปกังวลอย่าไปคิดมากลุยเองไปก่อนเลยเดี๋ยวดีแน่นอนและจะมีผู้ช่วยนะมาอุปถัมภ์ค้ำชูในไม่ช้านี้นะครับ ลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสบายใจในสัปดาห์นี้นะมีการผ่อนคลายจากปัญหาอุปสรรคต่างๆมีการวางแผนนะบางคนต้องทำงานใหญ่บางคนเตรียมการใหญ่บางคนทำอะไรหลายๆอย่างและที่สำคัญมีโชคด้วยนะครับ ลัคนาพิจิก ชาวลัคนาพิจิกนะสัปดาห์นี้นะถือว่ามีข่าวดีนะจะมีข่าวดีมีตัวช่วยมีผู้สนับสนุนนะใครที่มีการติดต่อสื่อสารอยู่นะมีอะไรติดขัดอยู่ให้อาศัยตัวช่วยอาศัยบุคคลที่3นะโดยเฉพาะที่เป็นเพศชายจะช่วยได้ดีมากเลยนะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามจะการเงินการงานการเจรจาทุกสิ่งอย่างนะครับก็อาศัยตัวช่วยและเป็นเพศชายนะจะดีมากนะ ลัคนามิถุนชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะเรียกว่า มีงานให้คิดเยอะนะในสัปดาห์นี้นะจะดาวพระพุธพักองศาเดินถอยหลังนะพอเดินถอยหลังเสร็จเนี่ยนะไปอยู่ในเรือนกัมมะนะจะคิดเรื่องงานคิดแผนคิดนู่นคิดนี่นะคิดเยอะนะคิดเยอะเรื่องงานคิดแล้วต้องวางแผนเพื่ออนาคตนะจัดการนู่นนี่นั่นบริหารจัดการโดยเฉพาะเรื่องการงานนะเนื่องจากมีดาวหลายดวงไปประชุมรวมกันอยู่ในการงานนะแล้วดาวประจำตัวก็ไปถอยหลังในเรื่องการงานฉะนั้นจะคิดเยอะเรื่องงานคิดวางแผนจัดการแต่เดี๋ยวพอเดินหน้าปุ๊บนะโอ้โห เหมือนดอกไม้บานเลยผลิบานฉะนั้นลุยเข้าไปคิดเข้าไปวางแผนดีๆนะสำเร็จทุกอย่างเลย ลัคนากัน ชาวลัคนากันเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธก็พักองศาเช่นกัน เดินถอยหลังนะเดินถอยหลังในเรือนปัตตนิปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะ ใครกำลังจะค้าขายใครก็จะทำอะไรนะมันก็ต้องลุยไปก่อนนะต้องอดทนต้องสู้นะ บอกจะเซ็นสัญญาจะเซ็นสัญญามันอาจจะรอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงมันอาจจะช้าไปอีกนิดนึงนะยังไงก็ต้องรอต้องอดทนแต่สำเร็จแน่นอนนะ ลัคนามีน ชาวลัคนามีนนะสัปดาห์นี้นะ งานเด่นนะมีการงานที่เด่นและจะกลายเป็นช่วงที่ตั้งหลักลงหลักปักฐานมีข่าวดีมีข่าวใหญ่อย่างนี้เลยนะเป็นข่าวดีข่าวใหญ่เลยนะแล้วสมมุติมี10เรื่องนะมันจะได้สัก5เรื่อง7เรื่องก่อนมันได้ไม่เต็มนะเนื่องจากดาวพระพุธเนี่ยมาพักองศาอยู่มันยังได้ไม่เต็มแต่ มันได้หมดนะแล้วมันจะงอกมาเรื่อยๆเลยโอ้โหมันดีมากเลยนะเตรียมรับข่าวดีข่าวใหญ่แล้วกันนะ ตั้งสติดีๆนั่งสมาธิสวดมนต์อธิษฐานจิตดีๆจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วนี่ลัคนามีนนะวันที่24อาจารย์มีเจิมหน้านะลงณจินดามณีด้วยเปิดโชคลาภนะมาทำกันให้ได้จะยิ่งดีมากเลยนะ ลัคนาธนูนะครับชาวธนูเนี่ยนะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสจะย้ายวันที่30เมษายนนะครับแล้วเป็นการย้ายครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับในรอบของชีวิตเลยนะฉะนั้นอาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูในช่องเลยเพราะในคลิปนี้อาจารย์เตรียมมาไว้ให้ด้วยนะว่าข้อควรระวังเป็นยังไงนะย้ายแล้วมันจะส่งเสริมมันจะเป็นยังไงรีบไปดูกันนะครับนะดาวพระพุธพักองศาเนี่ยเป็นเรื่องการงานนะจะทำให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะโอ้โหมีการขับเคลื่อนในเรื่องของงานเพิ่มขึ้นหน้าที่การงานทำหลายอย่างเหลือเกินทำไปทำมาเกิดเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมันทำซ้ำรูทีนมันจะมีงานรูทีนมีอะไรเข้ามาต้องเจรจามากขึ้นแล้วเจรจาเรื่องเดิมซ้ำๆๆๆนะแต่สิ่งสำคัญคือกำลังบุญหนุนนำนะชาวธนูเนี่ยนะจะโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับ ลัคนาพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะ ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินนะเจ้าเรือนการเงินไปเดินถอยหลังซะงั้นนะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยแต่อยู่ในเรือนลาภะนะมีโอกาสมีโชคนะแต่ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะซื้อไปแล้วแบบคาดเคลื่อนมีอั้นอะไรอย่างงี้นะ มันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ แล้วก็ต้องกันเงินเอาไว้ด้วยเพราะอาจจะมีเหตุให้ใช้เงินมีเหตุแบบเร่งด่วนใช้เงินนะแล้วก็จะมีข่าวดีนะพอพ้นสัปดาห์นี้ไปก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะ ลัคนาตุลนะ ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ถือว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะจะทำอะไรเนี่ยก็ ให้รอบคอบนะแล้วก็มันอาจจะมีความกังวลในจิตใจลึกๆอยู่อยากจะทำอะไรต่างๆมีความกังวลอย่าไปกดดันตัวเองทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะแต่นะ ภายในเดือนเมษาเนี่ยนะชาวลัคนาตุลเนี่ยจะเคลียร์อะไรทำให้จบรีบๆทำให้มันจบสิ้นนะก่อนดาวพฤหัสย้ายราศีวันที่30เมษายนนะอันนี้จันบอกไว้ล่วงหน้านะรีบทำนะ ลัคนามังกรชาวลัคนามังกรเนี่ยนะ สัปดาห์นี้พิเศษนะ มีความพิเศษมีโอกาสได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทางทิพย์ด้วยในทางโลกทิพย์ฉะนั้นใครสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติกรรมฐานมีโอกาสสัมผัสอะไรพิเศษพิเศษนะจะมีบางอย่างส่งผลถึงตัวลัคนาของเราแล้วก็จะส่งเสริมให้ดีเจริญรุ่งเรืองนะการงานก็จะดีงานก็เยอะขึ้นนะบริวารก็ดีมาช่วยเหลือต้องมีการบริหารจัดการอะไรบางคนได้ไปสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไปเข้ากรรมฐานบางคนได้ไป ซื้อหรือไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะอันนี้จะพิเศษมากทีเดียวมังกร ลัคนาสิงห์ชาวลัคนาสิงห์นะ ในสัปดาห์นี้ จะต้องรู้จักประหยัดด้วยนะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินนะไปพักองศาอยู่ในเรือนมรณะซะอีกนะมรณะก็หมายถึงตายจบเปลี่ยนจากนะแล้วไปพักองศาไปถอยหลังอยู่ในนี่เขาเรียกว่าเดินวิปริตนะเดินวิปริตในเรือนที่มันแย่อีกนะฉะนั้นอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะมีความต้องการเม็ดเงินมีการต้องการเงินอัดฉีดรอคอยเงินไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเงินคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะต้องประหยัดนะวางแผนการเงินดีๆนะแล้วมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะชาวลัคนาสิงห์ให้สู้สู้เข้าไว้เพราะดวงชะตามีกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะมีแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆเพราะพอ13 เมษาเนี่ยเป็นมหาอุดเลยส่องสว่างที่สุดในดวงชะตาฉะนั้นตอนนี้อดทนสู้ไปสู้แล้วรวยนะครับ ลัคนากุมชาวลัคนากุมนะ สัปดาห์นี้มีโชค นะมีโชคเลยนะ แล้วใครเป็นลัคนากุม เสี่ยงโชคติดเลข4เอาไว้ ลัคนาอื่นแอบได้ยินแล้วก็ไม่เป็นไรไปติดเลข4เอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปคิดค่าได้ยินกันนะ ลัคนากุมจะมีโชคนะมีโชคใหญ่ มีโอกาสดีนะแล้วก็มีความผ่อนคลายในจิตใจเพราะว่าการเงินดีมีโชคเข้ามาโอ้ยผ่อนคลายการเงินชาวลัคนากุมมีความต้องการเงินนะดาวพระราหูเนี่ยไปส่งกำลังแบบมีฤทธิ์มากอยู่ในเรือนการเงินเหนื่อยหน่อยแต่เดี๋ยวจะมีข่าวดี หลังวันที่ 9 เมษาเป็นต้นไปนะ พระราหูจะให้คุณอย่างรุนแรง มีโอกาสได้รับโชคใหญ่เงินก้อนโตนะ แต่ในสัปดาห์นี้นะ24 ถึง 30เนี่ยนะก็มีโชคนะมีโชคนะรออีกนิดนึงอดทนเข้าไว้เดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ Live สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี 2567 เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ